ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้คุณคุยกับผม Xero 10 กันเช่นเคยนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมก็จะมาพูดถึง 5 อันดับ artifact เก่าที่ยังเก๋าอยู่ในปัจจุบันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมเนื้อหากันก็เช่นเคยนะครับ คลิปนี้เกิดมาจากประสบการณ์และความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ดังนั้นถ้ามันไม่ถูกใจใคร ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ และในเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับว่า 5 อันดับ artifact เก่าที่ยังเก๋าอยู่ในปัจจุบันเนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง อันดับที่ 5 Blizzard Strayer ครับ Blizzard Strayer ก็เป็น artifact ที่มีไว้เพื่อตัวละคร damage ธาตุน้ำแข็งโดยเฉพาะ ซึ่งความสามารถที่เด่นมากๆเลยของเซตนี้เนี่ยก็คือการเพิ่ม cri rate ให้กับตัวละคร เมื่อตัวละครโจมตีโดน monster ที่ติดธาตุน้ำแข็งครับแถมนอกจากนี้เนี่ยเมื่อ monster ที่เราตีโดนปฏิกิริยาแช่แข็ง cri rate ที่ artifact นี้ buff ให้เนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น โดย cri rate ที่เพิ่มมาจาก artifact เซตนี้เนี่ยสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง 40% กันเลยทีเดียวครับ อันดับที่ 4 Ocean Heal Clam ครับ Ocean Heal Clam ก็เป็น artifact ที่มีไว้เพื่อตัวละครสาย heal จุดเด่นของเซตนี้คือการทำให้ตัวละคร heal มีความสามารถในการเป็น sub DPS เพิ่มเข้ามาด้วยครับ โดยการทำงานของเซตนี้เนี่ยเมื่อตัวละครทำการรักษา artifact เซตนี้จะทำการบันทึกค่าการ heal ที่ตัวละครสร้างไว้ในรูปแบบของฟองน้ำและเมื่อผ่านไป 3 วินาที ฟองน้ำก็จะระเบิด สร้างความเสียหายแก่ศัตรูโดยรอบ โดยจะสร้างความเสียหายได้สูงสุด 30,000 หน่วย เซตนี้เนี่ยจัดว่าดีมากๆเลยครับสำหรับคนที่อยากให้ตัว heal สามารถเป็นตัวช่วยทำ damage ได้ อันดับที่ 3 Noblesse Orbit ครับ Noblesse Orbit ก็เป็น artifact ที่ออกแบบมาเพื่อให้เหมาะกับตัวละครหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็น Support Sub DPS หรือตัว damage แต่หลักแล้วเนี่ยตัวละครที่มักจะได้ใส่เซตนี้ก็มักจะเป็นตัว Support ส่วนใหญ่นะครับ เพราะ skill เซต4ชิ้นของเซตนี้เนี่ยคือการ buff ATK ให้กับตัวละครทั้งทีมเมื่อกด ulti นั่นจะทำให้เซตนี้เป็นที่นิยมในหมู่ support พอสมควรเลยครับ อันดับที่ 2 Viridescent Venerer ครับ Viridescent Venerer ก็จะเป็น artifact ที่ออกแบบมาเพื่อตัวละครธาตุลมโดยเฉพาะ ซึ่งสามารถพูดได้เลยครับว่าตัวละครหลายตัวในธาตุลมเนี่ยชอบใช้เซตนี้กันทั้งนั้นเลย เพราะว่าเซตนี้เนี่ยมีความสามารถสุดโกง ที่ต่อให้จะผ่านมากี่ patch แล้วก็ตามเนี่ยก็ยังคงสามารถใช้ได้เรื่อยๆครับ ความสามารถนั้นก็คือการลดต้านทานธาตุที่ตัวละครทำการกระจายนั่นเองครับ ซึ่งความสามารถในการลดต้านทานธาตุตรงนี้เนี่ยสามารถลดได้สูงสุดถึง 40% เลยครับ นั่นเลยทำให้ตัวละครธาตุลมหลายตัวชอบเซตนี้นั่นเองครับ และอันดับที่ 1 ก็คือ Emblem of Savage Fate ครับ Emblem of Savage Fate ก็เป็นเซตที่ออกแบบมาเพื่อตัวละครที่เน้นสร้างความเสียหายจาก skill ulti เป็นหลัก ซึ่ง mechanic ของเซตนี้เนี่ยก็คือการเพิ่มความเสียหายท่าไม้ตายจากค่าฟื้นพลังงานของตัวละครครับ นั่นเลยทำให้เซตนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งตัวละคร main DPS แล้วก็ sub DPS เลยครับ แต่ถามว่าเซตนี้มีข้อเสียไหมเนี่ยผมขอตอบชัดๆเลยครับว่า dungeon เซตนี้เนี่ยมันฟาร์มยากมาก เรียกได้ว่าดันนิรันดร์เนี่ยมันนิรันดร์จริงๆนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาคลิปวิดีโอในวันนี้ และผมก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับที่รับชมและฟังมาถึงตอนนี้ ถ้าคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับสิ่งที่ผมนำมาพูดก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยครับ และถ้าคุณผู้ชมชอบวิดีโอของผมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ